ก็คือวันนี้ก็คือดีใจมากเลยกลับมาสร้างรายได้ได้อีกหนึ่งโปรไฟล์นะ <coughs> ก็คือว่าโปรไฟล์เนี้ยเราโดนถูกจำกัดการสร้างรายได้ไปที่เคยเล่าให้ฟังอะไปประมาณเป็นปีเลยนะ เป็นปีเลยนานมากจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าได้แล้วไม่น่าได้กลับมาคืนแล้วแต่เราก็คิดว่าถ้า เฟซบุ๊ก เขาจะให้กลับมาสร้างรายได้ได้เนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงเนี้ยช่วงมิถุนายนเนี้ยเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมากถ้าเขาจะให้เครื่องมือมาหรือหรือไม่ก็ให้เครื่องมือคืนมาเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงเนี้ยมิถุนายนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะนะอ่าเพราะว่าคือคลิปเรียวหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะสิ้นสุดอ่าไปไปกลายเป็นเนื้อหานะหลังมิถุนาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเนื้อหาแล้วคือเขาก็ต้องพยายามรีบส่งเครื่องมือการสร้างรายได้เนื้อหาเนี่ยภายในเดือนมิถุนายนแล้วปรากฏว่าเราเปิดไปดูคือเราก็เราก็เราก็ไม่คิดว่ามันจะได้กลับมาหรอกไอ้โปรไฟล์เนี้ยคือเราก็ถอดใจละเพราะมันเป็นปีแล้วนะแล้วเราคิดว่าถ้ามันจะได้กลับมาเนี่ยมันต้องลบคลิปออกแต่คลิปเราอะโพสต์ไปแบบว่าทั้งไลฟ์สดทั้งคลิปเรียวเนี่ยเป็นเราสร้างโปรไฟล์นี้มาหลายปีแล้วนะ สองสาม ปีละก็โพสต์ไปประมาณหลายร้อยคลิปจะเป็นพันคลิปละเราคือเราไม่ลบแล้วแต่เราก็ใจหนึ่งเราคิดว่าถ้าจะได้เครื่องมือมันน่าจะได้ภายในเดือนนี้แหละเพราะว่าไลฟ์สดอ่ะเขาจะมีเขาจะเขาจะลบออกภายในไม่กี่เดือนเนี้ยอ่าภายน่าจะภายภายในเดือนนี้แหละเขาก็จะลบออกให้หมดเลยไลฟ์สดนะนะแล้วก็คือหลังจากนั้นคือถ้าเกินสามสิบวันเขาก็ลบออกละไลฟ์สดเพราะฉะนั้นเราคิดว่าอ๋อเราก็เซฟไลฟ์สดเราไปแล้วนะดาวน์โหลดไปแล้วแล้วเราก็คิดว่าไลฟ์สดเราน่าจะโดนลบไปแล้วหลายคลิปเลยของโปรไฟล์เนี้ยซึ่งไลฟ์สดเราอาจจะผิดกฎของเขาก็ได้คือในเมื่อถ้าเขาเราไม่ได้ลบเองแล้วเขาลบให้หลังจากนั้นมันก็คือกลับมาสร้างรายได้ได้อืมอาจจะเป็นเหตุผลนี้ด้วยก็ได้แต่ว่าคือเราก็รู้สึกว่าเราถอดใจไปแล้วนะเราถอดใจไปแล้วว่าคิดยังไงคิดว่ายังไงก็คืออาจจะโดนแบบว่าโดนถาวรเลยอะเราคิดอย่างนี้แต่เราก็เห็นคนอื่นเขาก็ทำแบบว่าของเราโดนข้อหาแนวโป๊เปลือยนะแล้วคนอื่นเขาเป็นแนวนี้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็ได้เครื่องมือกลับมานะทั้งๆที่เขาก็โพสต์ไปหลายคลิปแล้วเขาก็ไม่ได้ลบคลิปหรอกเราคิดว่าเขาก็ไม่ได้ไปย้อนลบหรอกเพราะโพสต์คลิปมันเยอะเขาก็เนี่ยเราก็คิดว่าเขาก็ยังได้เครื่องมือกลับคืนมาเลยเราก็เลยคิดว่าของเราก็น่าจะได้กลับคืนมาแหละใจนึงอ่ะเราก็คิดว่าน่าจะได้กลับคืนมาแต่อีกใจนึงเราคิดว่าเราก็ถอดใจแล้วว่าหรือว่าเขาจะเขาจะไม่ปลดล็อกเราถาวรเลยเออแต่ปรากฏว่าวันเนี้ยดีใจมากเลยคือเราไม่ได้เปิดไปเล่นเฟซนี้ตั้งนานแล้วเพราะว่ามันยังมันยังถูกจำกัดการสร้างรายได้อยู่อืมปรากฏว่าวันนี้เรา เรานึกยังไงก็ไม่รู้เรา เออเข้าไปโพสต์หน่อยแล้วกัน อืม เพราะว่ามันเคยแนะนำไม่ได้ แล้วปรากฏว่าสาเหตุที่ว่าโปรไฟล์นี้มันแนะนำไม่ได้ก็เพราะว่าเราไม่ค่อยได้โพสต์ เราก็เลยคิดว่า เอ้ย ควรจะไปโพสต์หน่อยแล้วกัน โพสต์รูป โพสต์อะไรก็ได้ แล้วก็โพสต์ หลังจากนั้นน่ะ เราคิดว่าที่เรากลับมาก็เพราะว่าเราอะไม่ค่อยได้โพสต์คลิปที่ผิดกฎซ้ำๆ อืม เราก็ เราก็พยายามที่จะไม่ ไม่ ไม่โพสต์คลิปซ้ำๆที่ว่ามันเสี่ยงต่อการผิดกฎอะนะ เราก็พยายามนิ่งๆไว้อะ ตอนช่วง ช่วงที่ถูกจำกัดการสร้างรายได้อะ แต่เราก็กดยื่นอุทธรณ์ไปแล้วนะ แล้วเขาก็ไม่ คือพอกดไปหลายครั้งแล้วเขาก็ไม่มีให้ยื่นซ้ำๆแล้วนะ อืม หลังจากนั้นก็แค่รอเวลา แล้วเราก็ไม่โพสต์เลยนะ ช่วงนี้เราก็ไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าปรากฏว่าพอไม่โพสต์ปุ๊บ มันโดนโปรไฟล์แนะนำไม่ได้ เราก็เลย เออ กลับมาโพสต์ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เปลี่ยน อ่า โพสต์รูปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าพอ พอโพสต์เนี่ย ถ้าแนะนำไม่ได้ โปรไฟล์แนะนำไม่ได้เนี่ย ก็ควรจะกลับมาโพสต์ โพสต์แล้ว อ่า แล้วก็ แล้วก็แนะนำได้ ก็เปลี่ยน เราว่าควรจะต้องเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ แล้วก็เปลี่ยนรูปปก อืม เปลี่ยนแปลงอะ แล้วเป็นรูปที่แบบควรจะเป็นรูปที่เรียบร้อยนะ เพราะว่าคือถ้าเราโดนข้อหาถูกจำกัดการสร้างรายได้เรื่องข้อหาโป๊เปลือยเนี่ย ก็ควรจะหลีกเลี่ยงทางด้านนี้เลย ไปโพสต์แนวอื่นเลย อืม เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไม่ทำผิดซ้ำๆอะนะ เพราะว่าเวลาเขาปลดล็อกแล้วเนี่ย มันจะมีการถูกจำกัดการมองเห็นต่อเนื่องอีกนะ อีกประมาณเดือนนึงอะ หลังจากนั้นถึงค่อยเปิดค่าการมองเห็นให้อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็คือต้องเรียบร้อยเลย โพสต์อะไรเรียบร้อย แล้วเราก็คิดว่าสาเหตุก็คือว่ามันถึ มันมีกำหนดระยะเวลาในการ เอ่อ ในการที่เขาจำกัดการสร้างรายได้แหละ พอถึงกำหนดเขาก็ปลดล็อก ปลด ปลด เขาก็กลับมาสร้างรายได้ได้นะ ให้กลับมาสร้างรายได้ได้ คืนเครื่องมือมา แล้วก็อีกข้อนึงก็คือว่าเราไม่ค่อยได้ทำผิดซ้ำๆ เราไม่ได้โพสต์ซ้ำๆเลย อืม แล้วอีกข้อนึงก็คือว่าเราอะโพสต์รูปก็เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เราคิดว่าอาจจะเพราะว่าเราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เปลี่ยนรูปปก อันนี้ก็อาจจะมีส่วน อืม แล้วตอนนี้ก็คือว่าก็รู้สึก อ่า รู้สึกดีใจมาก ก็สรุปแล้วตอนนี้เราก็มีการสร้างรายได้จาก เฟซบุ๊ก ก็มีอยู่ทั้งหมดก็เพจ เพจที่มีผู้ติดตาม เจ็ดแสน กว่านะ อันนี้ก็คือโปรไฟล์ที่เราเพิ่งกลับมาสร้างรายได้ได้เนี่ย โปรไฟล์นี้เป็นผู้สร้าง เป็นคนที่สร้างเพจที่เราสร้างรายได้ได้นะ หลายๆเพจที่เราสร้างรายได้ได้เนี่ยก็คือโปรไฟล์นี้ แต่ว่าถึงโปรไฟล์นี้จะถูกจำกัดการสร้างรายได้ แต่ถ้าเราสร้างเพจขึ้นมาแล้วเพจมันสร้างรายได้ได้อะ มันไม่เกี่ยวกัน โปรไฟล์กับเพจแยกกัน คือถึงแม้โปรไฟล์นี้จะสร้างเพจที่สามารถสร้างรายได้ได้ แต่ถึงแม้ว่าโปรไฟล์นี้จะถูกจำกัดการสร้างรายได้ แต่ถ้าเพจอะไม่ได้ทำผิดกฎอะไรอะ เพจยังสามารถสร้างรายได้ได้อยู่ อันนี้เขาไม่เกี่ยวกัน แต่เวลารับเงินอะ เวลารับเงินถ้ากลับมาสร้างรายได้ได้แล้วจะรวมโปรไฟล์กับเพจอาจจะรวมรายได้กันนะ อืม แล้วก็ ก็สรุปตอนนี้เราก็มี อ่า เพจที่มีผู้ติดตาม เจ็ดแสน กว่า อันนี้สร้างรายได้ได้อยู่นะ แล้วก็ผู้ติดตาม สี่ สี่แสนอะนะ ก็อันนี้ก็สร้างรายได้ได้อยู่ อ่ะ ก็ประมาณผู้ติดตาม สามแสนเก้า กว่าแล้ว อีกไม่กี่พันก็จะ สี่แสน แล้วนะ อันนี้เพจที่สอง ก็สร้างรายได้ได้ ส่วนโปรไฟล์นี้เนี่ยเพิ่งกลับมาสร้างรายได้ได้ โปรไฟล์ที่สร้างสองเพจเนี่ย อืม และอีกโปรไฟล์นึงอ่ะ อันนี้ก็คือสร้างรายได้ได้ แล้วก็เราก็น่าจะได้ถึง ร้อย ดอลลาร์เดือนหน้า เดือนแรกเลย เป็นเดือนแรก อันนี้อีกโปรไฟล์นึงนะ คนละโปรไฟล์กับอันนี้ โปรไฟล์อีกโปรไฟล์นึงนี่คืออันนั้นยังไม่ถูกจำกัดการสร้างรายได้นะ เพิ่ง เพิ่งสร้างรายได้ได้ เขาเพิ่ง อ่า เขาเพิ่งให้เครื่องมือเนื้อหามา แล้วก็อีกโปรไฟล์นึงก็รอ ก็คือสะสมยอดเหรียญแล้ว น่าจะถึงร้อยกว่าดอลลาร์แล้ว ก็คือน่าจะได้รับเดือนหน้าละ อันนี้เป็นโปรไฟล์นะ โปรไฟล์กับเพจไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ ก็ทั้งหมดมีอยู่สี่ละที่เราสร้างรายได้กับ Facebook ได้นะ มีสองเพจกับอีกสองโปรไฟล์ อืม แล้วก็เหลืออีกหนึ่ง หนึ่งเพจอะ ที่เรา เรา เราอยากจะได้อีกหนึ่งเพจ ก็คือเพจนั้นมีผู้ติดตามอยู่ประมาณแสนกว่า อ่า แล้วก็มีการเข้าถึงอยู่ระดับล้านกว่า ยอดดูประมาณล้านกว่านะ อันนั้นก็อยากจะกลับ คืออันนั้นเราก็ลุ้นมากเลยให้ เพราะว่าอย่างเราคิดว่าอันนั้นน่ะ ถ้า ถ้าสร้างรายได้ได้เราก็น่าจะได้เดือนนึงไม่ต่ำกว่าร้อยดอลลาร์ มารวมกับไอ้พวกนี้นะ อืม ก็คือสรุปแล้วตอนนี้เราก็มี มีสร้างรายได้อยู่ประมาณสองเพจ แล้วสองโปรไฟล์ แล้วก็ YouTube อืม แล้วก็ TikTok ก็มีปักตะกร้าบ้าง แต่ว่าได้รายได้ไม่ค่อยเยอะหรอก ก็ครั้งละไม่กี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ไม่ได้หวังมาก ส่วน YouTube เนี่ยก็คือเดือนหน้าก็น่าจะได้รับแล้ว น่าจะถึงร้อยดอล ร้อยดอลลาร์แล้ว ก็คือน่าจะได้รับโอนพร้อมเพจอีกเพจ เอ้ย อีกโปรไฟล์นึงที่เป็นโปรไฟล์ใหม่อะ ที่เราเพิ่งสร้างรายได้ได้อะ อันนั้นผู้ติดตาม สามหมื่น กว่าโปรไฟล์นั้น ส่วนโปรไฟล์ที่เรากลับมาสร้างรายได้ได้เนี่ยผู้ติดตามประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน อืม แต่ว่าตอนที่ ตอนที่เขามีมาให้ มีมาให้ตั้งค่า ถึงแม้เขาจะถูก ถึงแม้ว่าเขาจำกัด จะจำกัดการสร้างรายได้เรานะ เขาก็มีเครื่องมือเนื้อหามาให้เราตั้งค่า ตอนนั้นเราก็ เรา เรา เราก็ยังไงไม่รู้ เราตั้งไว้ก่อนแหละ เออ เรา เราตั้งไว้ก่อนเลย ถึงแม้ว่าจะถูกจำกัด ถึงพอตั้งเสร็จเขาก็บอกว่าจำกัดอยู่นะ ยังจำกัดรายได้อยู่ เราก็ตั้งไว้ก่อนแหละ แล้วพอตอนเนี้ยมันปลด มันปลดล็อกแล้ว พอเปิดเข้าไปแล้วแบบ โอ้โห แบบ คือดีใจมากเลย เราก็คิดว่าเราตาฝาดหรือเปล่าวะ เพราะเราเคยเปิดไปแล้วมัน คือเราก็เลยเปิดไปหลายๆที่นะ เปิดไปทั้ง อ่า Facebook ธรรมดา แล้วก็ Facebook Clone อะนะ เรา เราล็อกอินไว้หลาย เราล็อกอินไว้หลาย หลายเบราว์เซอร์ไง ปุ๊บ เราก็ลองเปิดไปดูหลายๆอันที่ว่า เฮ้ย มันไอ้นี่หรือเปล่า แล้วก็ Facebook Lite ด้วยนะ แล้วก็ดูหลายๆที่ว่า เฮ้ย มันปลดล็อกจริงหรือเปล่า ปรากฏว่า เฮ้ย ก็ปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ ก็ตอนนี้ก็ คือกำลังคิดว่า ใครที่โดนถูกจำกัดการสร้างรายได้ก็อย่าเพิ่งท้อใจนะ เพราะว่าถึงมันจะมีสักวันที่เขาปลดล็อกให้แหละ ถึงแม้จะเป็นปีแต่มันต้องมีสักวันที่เขาปลดล็อกให้ รอ รอโอกาสอะนะ อืม แล้วก็ถึงแม้ว่า แต่ถ้าลบคลิปมันจะเร็วขึ้น แต่ถ้าเราคลิปมันเยอะเกินแล้วเราไม่รู้จะลบคลิปไหนอะ มันก็แค่ยื่นอุทธรณ์ไป กดยื่นอุทธรณ์ไป แล้วก็รอเวลา รอเวลาพอถึงเวลาเขาก็ปลดล็อกให้แหละ แต่ว่าอย่าทำผิดซ้ำๆนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเขามีเครื่องมืออะไรมาให้ตั้งค่า ก็ตั้งไปก่อนเลย เพราะว่าพอถึงเวลาปลดล็อกอะ เราก็จะได้ใช้เครื่องมือนั้นได้เลย อืม และอีกอย่างหนึ่งก็ตอนนี้ เฟซบุ๊ก เขาเหมือนกับว่า <clears throat> มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก คือมันก็จะ มันก็จะไม่มีคลิปเรียวแล้วนะ ที่ว่าเขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหาแล้วใช่ป่ะ มันก็จะไม่มีคลิปเรียวแล้ว ซึ่งมันสอดคล้องกับว่าหลังเดือน อ่า สิงหาคมอะ กรกฎาหรือสิงหา สิงหาคมนี่แหละ สามสิบเอ็ด สิงหาคมอะ ที่เขาบอกว่ามันจะไม่มีโฆษณาในคลิปเรียวแล้ว มันก็คือว่าเขาก็ ก็คือมิถุนาเนี่ยเขาก็จะไม่มีคลิปเรียวแล้วนะ รู้สึกว่าจะมิถุนาเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิด จะไม่มีคลิปเรียวแล้ว ก็จะเป็นไป ไปเป็นการสร้างรายได้จากเนื้อหาแล้ว แล้วก็หลัง หลัง สามสิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ย มันก็คงจะเป็นวิดีโอรูปแบบใหม่อะ ที่มันอาจจะไม่ใช่เรียวแล้วอะ ที่มันอาจจะมีโฆษณาไปลงในตรงนั้นน่ะ แล้วก็จะมี มีเครื่องมือตรงอื่นไปด้วยอะ เพิ่มเครื่องมือตัวอื่นไป เขาบอกว่ามันจะครบวงจรมากขึ้น อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบไหนนะ ซึ่งเราคิดว่าที่เขาปลดล็อกตอนช่วงเนี้ย แล้วก็ให้เครื่องมือมาช่วงมิถุนายนเนี่ย เพราะว่าเขา เขารีบที่จะปลดล็อกหลายคน แล้วก็ปลดล็อกการ อ่า คืนเครื่องมือการสร้างรายได้มาเนี่ย เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไง เฟซบุ๊ก คือจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเขาจะรีบคืนเครื่องมือมาให้ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เครื่องมือเนี่ย เขาก็จะรีบให้เครื่องมือด้วยช่วงนี้แหละ อืม ก็ ก็ ก็ต้องรอดู เราคิดไว้อยู่แล้วว่าถ้าเราจะได้เครื่องมือหรือโดนปลดล็อกเนี่ย มันน่าจะมิถุนายนนี่แหละ มันก็เป็นอย่างที่เราคิดไว้อะนะ มันก็ ก็ดีใจแหละ